เดินแล้วเดินครับเดินครับเดินครับ โอ้ยช็อตนี้ฉายเป็นชุดแล้ว
ครับ สมัยก่อนเคยโดนกระบองลูกพี่ครับอัน ที่หนีไปกินเหล้าลูกพี่ใส่ไป3 ทีขนาดตั้งแต่มาอยู่PK 10 กว่าปี แบบว่ามีรายการแล้วแบบหนีกันหนีไปเที่ยวกันนะกลับบ้านลูกพี่ใส่3 ที
เฮ้ยลูกพี่กับมวยไซกันเด้ ลองลูกพี่กับมวยไซกันเด้
แต่ว่าลูกพี่จะให้เตะเป้าก่อน โอ้ย
เตะเป้าตัดกำลังก่อนตัดกำลังก่อน เตะเป้าตัดกำลังก่อนนะครับลูกพี่สั่งเตะเป้าตัดกำลังก่อนนะ ลูกพี่ครับจะจับเป้าให้วันฉลองเตะก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ตัดกำลังก่อน
อ๋อตัดกำลังก่อนนะครับ เสียแท้มึงเสียแท้
ถอดเสียแล้วลูก
เอาแล้วครับ ดูนะครับ
ต้องถอดบัวถอดเลยเนาะคิดตั้งไว้
นะ
อ่ะ
ถอดยังถอดดีกว่าถอดโชว์กล้ามท้องไปเลยเพื่อน
เสียบลองไหมฮะ
ครับตะวันฉายนี่จะเป็นกรรมการได้ไหม กรรมการนะครับแชมป์โลกเป็นกรรมการดูครับเป้าPK อุ้ยโอ้ย โอ้ย นี่คือเป็นการตัดกำลังวันฉลองนะ กันดูแล้วพี่หลองไม่น่ารอดนะ
หอบแล้ว
หอบแล้ว เดี๋ยวลูกพี่ตัดกำลังก่อนนะครับ ต้องให้เบิ้ลนะครับเบิ้ลตัดกำลังก่อนครับเบิ้ลตัดกำลังก่อน ใจก่อน
บรรยากาศนั่นจะกลัว
มีปืนโชว์ด้วยนะโอ้โห กันไม่ใช่นี่ ตัดกำลังพี่หลองเปล่า
กรรมการครับตอนจ่ายเป็นกรรมการนะครับ
นี่ก็ใส่นวมแล้วนะครับ
กองเชียร์ฝั่งวัดฉลองเยอะมากนะครับโอ้ดูบรรยากาศหน่อย
หลอง ดูกรรมการครับกรรมการนี่ก็แชมป์โลกครับตะวันฉาย
นี่น่าเสือเป็นรองแน่นอนครับ
ดูนะครับ เฮ้ย โดนหมัด โยน โยนลูกนี้โยนลูกนี้นะ โอ้ยซ้ายลำตัว มาหน้ามาเอา ตอนร้องยิงที่ลำตัว เกี่ยวแล้วโยนโอ้ยลูกนี้นี่ลูกเก่งนะครับนี่ลูกเก่งแล้วลูกชนะเลยนะนี่โดนโยนซ้ายนี่โอ้ย โยนโยน โอ้ยแยบครับแยบครับแยบครับโอ้ยซ้ายซ้ายไปซ้ายขึ้นมาวันฉลองซ้ายขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บเกี่ยวอีกแล้ว เกี่ยวแล้วโยนซ้ายคืนครับเกี่ยวแล้วโยนซ้ายคืน เอาละครับดูว่าวันฉลองจะแก้ลูกโยนมาได้ วันฉลองโยนคืนไปซ้าย เอาซ้ายแรกซ้ายซ้ายขึ้นไปวันฉลองซ้ายขึ้นมาโอ้ยจบสวยครับตอนนี้ เอานาทีเดียวครับนาทีเดียว เอาเรามาดูครับปลายยกครับปลายยกเอา ดูนะครับ กินท้องมันจะร้องโอ้ยซ้ายหลุดครับแขก ซ้ายล่างไปก่อน หมดยกครับออกหมดยกแล้วนะหมดยกแล้วครับหมดยกแล้วครับ พี่เลี้ยงดูพี่เลี้ยงครับมันจะร้อง พี่ไหนแล้ว เอากรรมการนะดูกรรมการดูกรรมการ เฮ้ยดูกรรมการด้วยดูกรรมการ ดูกรรมการนะครับ ไอ้เดียวเดี๋ยวน้ำเยอะเทเลยเทน้ำเยอะเนี่ย เอ้ยนี่ให้น้ำหรืออาบน้ำเนี่ย ดูกรรมการน่าจะเอาฝั่งเสียแขกครับให้น้ำฝั่งนู้นนะกรรมการนี่
นะครับ
ดูกันต่อยกที่สองครับซ้ายเอ้ยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเอา ซ้ายต่อยซ้ายโอ้ยแก้ครับมีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายยกที่สองนี่ ขาไม่ดีครับขาไม่ดีขาไม่ดีครับขาไม่ดีโอ้ยติดบัง ย โอ้ยมีสองด้วย โอ้ยโยนเข่ามีลูกโยนเข่าโอ้ยเดินแหแล้วเดินแล้วเดินแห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 แล้ว โอ้ยช็อตนี้ฉายเป็นชุดแล้ว โอ้ยเอาละ เดิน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  นับเลยนับเลยนับเลยลูกช้านับเลยครับครับโดนนับเลย โอ้ โบกเลยนะโบกแล้วกรรมการโบกแล้วนะ โบกแล้วนะโบกแล้วชูมือหน่อย ชูมือหน่อยชูมือครับชูมือ PK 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 PK
นี่ต่อยมวยแล้วมีลูกเตะขาดแบบลูกพี่อย่างนี้ ครับน้องเด้อ เอาทำนี่แหละครับ
เย้ ครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ
ลูกพี่กำลังตีไม้